สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องสุภาษิตพระร่วงกันนะคะ สุภาษิตพระร่วงนั้นไม่ปรากฏนามผู้แต่ง แต่ผู้ชำระและเรียบเรียงก็คือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรสนั่นเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้ก็คือ สามารถอธิบายหลักวิเคราะห์วรรณคดี เรื่องสุภาษิตพระร่วง และสรุปเนื้อหาวรรณคดีเรื่องสุภาษิตพระร่วงค่ะ สุภาษิตหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาอย่างช้านาน มีความหมายเป็นคติสอนใจ ดังที่ปรากฏในพระไตรปิฎกหรือที่เรียกว่าพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ เรามาดูลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องสุภาษิตพระร่วงกันนะคะ เรื่องสุภาษิตพระร่วงจะแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทร่ายสุภาพ ร่ายสุภาพนั้นจะมีวรรคละ 5-8 คำ และจะจบลงด้วยโคลงสองสุภาพ นักเรียนดูที่ผังภูมิที่ครูแนบมาให้นะคะ คำสุดท้ายของวรรคแรกจะโยงไปสัมผัสกับคำที่ 1 คำที่ 2 หรือคำที่ 3 ของวรรคต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างสุภาษิตพระร่วงกันค่ะ เนื้อหาของสุภาษิตพระร่วง จะแบ่งเป็น 3 ประเภท ก็คือ สุภาษิตที่เป็นข้อห้าม สุภาษิตที่เป็นข้อแนะนำหรือคำแนะนำ และสุภาษิตที่เป็นข้อบังคับนั่นเองค่ะ สุภาษิตที่เป็นข้อห้าม มักจะมีคำว่าอย่าอยู่ข้างหน้า เช่น อย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่าน หมายถึง อย่าไปอยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่น อย่าเลียนครูเตือนด่า หมายถึง ไม่ควรไปล้อเลียนครูเมื่อคุณครูอบรมสั่งสอน เพราะคุณครูนั้นหวังดี ของแพงอย่ามักกิน หมายถึง อย่าไปเลือกกินแต่ของแพงๆ เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองเงินทองนะคะ ต่อมาสุภาษิตที่เป็นข้อแนะนำหรือคำแนะนำ ได้แก่ เมื่อน้อยให้เรียนวิชา หมายถึง เมื่อตอนเรายังเป็นเด็ก ให้ขยันเรียนหนังสือ ให้หาสินเมื่อใหญ่หมายถึงเมื่อเราเติบโตขึ้นให้รู้จักทำมาหากินเลี้ยงชีพ สุดท้ายสุภาษิต ประเภทข้อบังคับได้แก่ผู้เฒ่าสั่งจงจำความ หมายถึงเมื่อผู้ใหญ่ สอนให้เราจดจำและนำไปใช้ ตระกูลตนจงคำนับหมายถึงเราควรให้ความเคารพต่อวงตระกูลของเราเพราะเป็นผู้มีพระคุณ เรามาดูสรุปเนื้อหา สุภาษิตพระร่วงกันนะคะ สุภาษิตพระร่วงมีความเป็นมาดังนี้ สุภาษิตพระร่วงสันนิษฐานว่าได้แต่งขึ้นในสมัยสุโขทัย สุภาษิตพระร่วงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบัญญัติพระร่วง ในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้ทรงโปรดเกล้าให้จารึกสุภาษิตพระร่วงไว้บน ฝาผนังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนั่นเอง ประวัติผู้แต่งไม่ปรากฏนามผู้แต่งที่แน่นอน สุภาษิตพระร่วงได้รับการชำระโดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ลักษณะคำประพันธ์แต่งด้วยร่ายสุภาพ โคลงกระทู้และจบลงด้วยโคลงสองสุภาพ ลักษณะของเนื้อเรื่อง ให้ทั้งข้อคิด คติเตือนใจ การใช้ชีวิตในแง่มุมต่างๆ สอนด้วยคำง่ายๆสั้นๆ มีการคล้องจองนะคะ จบลงไปแล้วกับเนื้อหาเรื่องสุภาษิตพระร่วง นักเรียนสามารถนำข้อคิดของเรื่องสุภาษิตพระร่วงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ